โหเล่นไม่ยากครับผมเรื่องเกมขับรถเนี่ย โอ้โห <laughs> เฮียช่วงล่างพังหมดนะมึงโดดสูงขนาดนั้นละ วิ่งรถเต้าหู้ โอ้โหผมต้องคันนี้เท่านั้นว่ะ เฮ้ยไม่ว่าเราคันอื่นมันจะเท่ขนาดไหนนะครับ ผมต้อง Toyota AE86 สีดำแบบดำอะ ดำเงาหรือดำด้านแต่รู้ยังเรา
ดำด้านหรือดำเงา
ดำด้าน
รอแป๊บ
ออกตัวได้ดีนะฮะ ไปแล้วโอ้โหคันนี้แรงอยู่คันนี้แรงอยู่นะครับ โอ้โหเปิดกาชาก็เท่นะเหมือนแบบว่าเขาเอารถมาส่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ เปิดออกมาเป็นรถแฟชั่นนี่ไงโอ้โห มีแฟชั่นของตัวละครเรานะครับโอ้โห แฟชั่นตัวละครหญิงนี่โคตรสวยนะครับรู้งี้กูเล่นตัวละครหญิงดีกว่าโอ้โหแฟชั่นผู้หญิงนี่คือ ชุดคุณหนูหิมะขาวนะฮะ คุณหนูหิขาวซากุระฮาราจูกุนี่ดูชื่อชุด ดูชื่อซะก่อนเอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับขอต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง BLACKRISER อีกครั้งนะฮะและตอนนี้เรามาอยู่เกมที่มีชื่อว่า Racing Master นะครับเป็นเกม ที่เล่นได้ทั้งบน PC แล้วก็ในมือถือนะมีระบบแบบว่า cross platform นะครับก็คือเล่นได้หมดเลยทั้งใน PC แล้วก็มือถือนั่นเองนะครับซึ่งเวอร์ชันที่ผมจะเล่นวันนี้เป็นเวอร์ชันที่ อยู่บน PC เนาะซึ่งเกมตัวนี้เนี่ยใช้ Engine เป็น Unreal Engine 4 เลยนะก็คาดหวังได้เลยว่าภาพน่าจะออกมาสวยมากๆแน่ๆนั่นเองนะครับ เห็นเขาบอกว่าเกมมันได้ลิขสิทธิ์ของ รถยนต์แบรนด์หลายคันเลยนะซึ่งแน่นอนว่าเกมแข่งรถเนี่ยถ้าไม่ได้พวกลิขสิทธิ์แบรนด์เนี่ยมันไม่น่าเล่นเลยนะมันก็จะเป็นแบบว่า ต้องเป็นยี่ห้อที่ไม่ตรงกับในชีวิตจริงอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยได้ลิขสิทธิ์เราก็จะเห็นได้ว่าในภาพตัวอย่างก็จะมีแบรนด์รถดังๆหลายคันเลยนะครับมี Porsche มีแบบ Ferrari อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเห็นได้เลยว่า แบบนี้ก็คือน่าเล่นแหละทำให้เกมแข่งรถน่าเล่นแหละเพราะว่าเราก็จะได้มีโมเดลรถสวยๆแล้วก็ถูกต้องตามลิขสิทธิ์ให้ใช้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าในเกมเป็นยังไงผมคาดหวังมากๆเลยว่าเกมแข่งรถ ภาพสวยๆเนี่ยมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะในยุคนี้แล้วก็ยิ่งเล่นได้บนทั้งบนมือถือแล้วก็ใน PC ด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับนี่ขนาดปุ่มเริ่มเกมยังแบบเป็นปุ่มแบบว่าสตาร์ทเครื่องยนต์เลยเนี่ยเห็นปะโคตรเฟี้ยวนะครับ ว้าว ดูว่าทำพวก วิดีโอ cinematic อะไรต่างๆเนี่ยทำมาได้สวยมากๆเลยเนาะ นี่ ก็จะดูเป็นแบบสไตล์เกาหลีเกาหลีเนาะตัวละคร
Impressive race.
นะครับ
People have high expectations for you.
สวยๆงามๆอะไร อย่างนี้นะฮะ
Come on,
ตาม แบบสไตล์
I'll show you around.
beauty standard <laughs> เนี่ยนี่เลยนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นหน้าในการสร้างตัวละครเนาะ เรามาดูกันนะครับเนี่ยมีเลือกเพศหญิงเพศชายนะครับ นี่แน่นอนว่าตัวละครก็แบบเกาหลีเกาใจนะฮะ อย่างกับแบบว่า K-pop Idol นะครับ มาดูนี่มีแบบสไตล์แบบว่าหนุ่มยุโรปอะไรอย่างงี้ไหม วิอันนี้แบบจีนๆเลยเนี่ยนี่แบบจีนๆเลย ตัวละครก็มีหลากหลายรูปแบบนะอันนี้ feel ยุโรปหน่อยเนี่ย นี่หน้าแบบ ฝรั่งฝรั่งนะฮะไป นี่ไงมีหน้าในการปรับแต่งตัวละครนะครับ อ่าฮะอ้าว สรุปแล้วเราจะเลือกคนไหนก็ได้เพราะว่าในนี้ก็มาเลือกหน้าได้อยู่ดีนะเอาจริงก็แบบผมเลือกหน้ายุโรปมาแต่ว่าปรับเป็นแบบหน้า เอเชีย ญี่ปุ่นเกาหลีในนี้ได้เหมือนเดิมนะครับโอเคมีแต่งหน้าเหรอสีผิวอ๋อนี่สีผิวนะครับ ขอบตานะครับ ขอบตาแบบนอนน้อย นะฮะมีอยู่ขนตาก็เลือกได้เลยด้วยนะครับยันขนตาเลยนะฮะเฮ้ย โอ้โหมันต้องอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ โหเรามันชาวร็อกอะเอานี้แล้วกันเนี่ยเอานี้นี่แบบว่าเราขับรถซิ่งแล้วก็น่าจะมีแบบว่ากระทบกระทั่งบาดแผลอะไรอย่างนี้บ้างนะครับ มันจะได้แบบว่า เข้าธีมนะครับนี่ทรงผมเป็นไงเฮ้ยมีผมสองสี เอาว่ะเฟี้ยวจัดไปเราไม่เสียเวลานะครับอันนี้คือเลือกเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าเราก็จะเอาแบบเฟี้ยวๆอะเสื้อผ้า นะครับ เอานี้แล้วกันนะเฟี้ยวสุดละอันนี้ดูเป็นนักซิ่งสุดแล้วเนี่ยเสื้อผ้าเริ่มต้นแล้วเขาก็จะให้เราประมาณนี้เนาะซิ่งสลิงแตกนี่ชื่อผมนะ ซิ่งสลิงแตกอันนี้คือเลือกวิธีควบคุมเหรอครับคันเร่งอัตโนมัติควบคุมสะดวกแนะนำสำหรับผู้เล่นทั่วไป มีคันเร่งอัตโนมัติด้วยเหรอครับคันเร่งเมนวลก็คือ ควบคุมแม่นยำแนะนำสำหรับผู้เล่นที่เคยเล่นเกมแข่ง speed เหมือนจริงมาก่อนเฮ้ยเราต้องเอาแบบเมนวลอยู่แล้วนะครับใครเอาแบบคันเร่งอัตโนมัติกันวะ ต้องขับเองสิวะ
Team radio check. You copy?
แต่ก็มีระบบแบบอำนวย ความสะดวก
I'm Haley, by the way, driver's agent.
นะก็จะเห็นได้เลยนะครับ
Welcome to the Pioneer Juniors Entrance Trial.
นี่ มีแอนิเมชันให้ดูนะครับนี่มีสาวยุโรป
And I'm Gloria, the team's coach. The trial is about to start.
เฮ้ยไม่มี ซับให้อ่านวะ
Are you ready?
พร้อมยังพร้อมแล้วครับ อ๋อนี่คือรถคันแรกของเราเลยเนี่ย BMW
Tap and hold the throttle to accelerate.
นะครับ นี่ครับผมขับอยู่ตอนนี้โอ้ภาพสวยเอาเรื่อง นะฮะ
Corner up ahead. Control your direction when you drive through a corner.
อันนี้คืออะไร ครับ อันนี้คืออะไรครับกดดีค้างเขาบอกกดดีค้าง สอนเลี้ยวเอาง่ายๆคือสอนเลี้ยว
Release the arrows when exiting the corner and adjust the car's direction.
โอ้โหเลี้ยวมึงอยาก จะสอนอีกเหรอกูถามจริง นะครับ มาละ นะฮะ ข้างหน้าเลี้ยวซ้ายนะครับ
L turn up ahead.
ก็จะมีบอกว่าอีก กี่เมตรนะฮะเลี้ยวซ้ายข้าง
Try to drift through the corner.
หน้าอะไรอย่างเงี้ย
Tap and hold the left arrow to steer the car.
นะฮะนี้สอนเลี้ยวซ้าย
Tap the handbrake button to drift the car.
นะครับ แล้ว drift ครับสอน drift เฮ้ย
Tap the right arrow to end drifting.
เอาว่ะ พอ drift เสร็จกด
Tap and hold the throttle to accelerate again.
แล้วก็กดเร่งออกไปโอเค
You catch on quick.
เฮ้ย
Let's see what you got.
เพิ่งเห็น ว่ะ
Give your best and cross the finish line.
BMW แม่ง drift นี่ไง โหเล่นไม่ยากครับผมเรื่องเกมขับรถเนี่ย โอ้โห <laughs> เฮียช่วงล่างพังหมดนะมึงโดดสูงขนาดนั้นละ โคตรแฟนตาซีอะครับ เกม150เพชร จากการฝึก ชิวๆนะ
Good job. You're now a trainee driver for Pioneer Junior.
ทำได้ดีมาก ตอนนี้คุณเป็นนักแข่งฝึกหัดแล้วของทีม Pioneer Junior นะฮะ
I'm Gloria, your coach.
ฉันคือ กอเรียนะโค้ชหลักของคุณ
I expect you to deliver more outstanding performances.
โอ้โห โค้ชสวยขนาดนี้ หวังว่าต่อไปคุณจะสร้างผลงานที่ดีกว่านี้นะ ขอบคุณสำหรับ กำลังใจครับ
You're welcome.
นี่ไม่ต้องเกรงใจ
The RM Association sent you a driver contract. Make sure to check it out.
เวลา กอเรียขยับนี้กดฟิสิกส์ทำงานนะครับ นี่
Contract offered by the RM Association.
เฮลี่นะฮะ รีบมาดูสัญญานักแข่งนะ
RM Association is the abbreviation for the driver contract comes with some sweet.
ครับ สมาคมนักแข่ง โลก Racing Master นี่
Now go and claim your first reward.
มีเนื้อเรื่องให้อ่านนะสำหรับคนที่แบบ ชอบเนื้อเรื่องนะครับ ก็มีให้อ่านนะอุ้ย3ซีรีส์ 330i BMW นะฮะ นี่รถคันแรกของนักซิ่ง เป็นไงครับ ผมชอบแบบ JDM มากกว่า ไม่รู้ว่าเกมนี้จะมีแบบ JDM อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ นี่ BMW 3 Series นะฮะ ว้าว 256 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ Top Speed นี่มีข้อมูลแบบว่าของรถนะ ให้เราแบบว่าได้ดู ได้อะไรได้นั่นเองนะครับ โอ้โห เอาเรื่องนะ เอาเรื่อง
The BMW 330i is a standard group race car.
BMW นะครับ
Do you know what standard group means?
330i นะฮะ เป็นรถแข่งทีมสปอร์ต คุณรู้ไหมว่าทีมสปอร์ตหมายถึงอะไร หมายถึงอะไรอะครับไม่รู้ครับ
RM Pro Series can be categorized into standard group,
การแข่งขันระดับ อาชีพภายใต้สมาคม RM
sports group, and extreme group, with specific cars used in each group.
แบ่งเป็นทีมสปอร์ต ทีมสมรรถนะและทีม extreme ก็จะเป็น 3 ประเภทรถนั่นเองนะ ครับ
Before races, a draw is held to decide which group they're.
ครับ
But that means I'll need cars for the other two groups.
ใช่ผมยังขาดรถอีก 2 ประเภทนะ ครับตอนนี้มีแค่สปอร์ต
You're right, but let's
นะฮะ แต่เราต้องแบบว่าไปเล่นเพื่อปลดล็อกเอารถ ที่มี แบบประเภทอื่นมาสินะ ตอนนี้เรามีแค่สปอร์ตนั่นเองนะครับ ว้าว Unreal Engine นะฮะ ภาพสวย ดูรถคนอื่นสิมึงจะแข่งกับเขาได้ไงวะ มันรถเขามันซิ่งหมดเลยเนี่ย โอ้โหแต่ละคันเฟอร์
Hey, I'm here.
รารี่
The RM Auto Expo is the biggest car show in the world,
อ๋อนี่คือเป็นเหมือน งาน
organized by the RM Association and Carvin.
มอเตอร์โชว์ครับ
If you get lucky,
ที่เขาจะเอารถมาโชว์ต่างๆนะครับ
you have the chance to collect JDM classics, muscle cars, and luxury supercars.
มีรถคลาสสิก สไตล์ญี่ปุ่น muscle อเมริกันนะฮะ hypercar อะไรทั้งหมดนะครับทั้ง
Of course, we get those who are new to our team.
หลายแหล่
Fancy sweet.
นะฮะก็มีมาหมดเลยเอาง่ายๆคือเป็นสุ่มกาชานั่นแหละ นะครับ มาเราสุ่มได้1ครั้งเพราะว่าเรามีอยู่150เพชรจากการที่เราเล่นไปเมื่อกี้นะฮะ เปิดออกมาจะเป็นรถอะไร นะครับ โหเปิดกาชาก็เท่นะเหมือนแบบว่าเขาเอารถมาส่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ เปิดออกมาเป็นรถ ฮุนไดเหรอ รถอีหยังวะ นะครับ ก็เท่อยู่นะฮุนไดนะฮะฮยุนได นะฮะ N Veloster นะครับ เป็นรถสปอร์ตเหมือนกันเหรอ สัญชาติ South Korea นะฮะ250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเร่ง100ภายใน 6.3 วินาที นี่โอ้โหชอบแบบตอนที่แบบว่ามันโชว์รถแบบรอบมุมแล้วมีข้อมูลให้อ่านอะไรเงี้ย ก็จะมีเกรดด้วยนะครับเป็นเกรด A ลบนะฮะสีม่วง นะ ครับ
Veloster N belongs to the sports group. It's a powerful coupe
Veloster N จัดอยู่ในทีมสมรรถนะนะครับของการจัดประเภทแมท
boasting precise handling, a solid pick for novices.
แรงขับเคลื่อนเต็มเปี่ยมตอบสนองการควบคุมได้แม่นยำ โอเคครับ
Always know yourself and know your cars all have their own personalities,
รถแต่ละคัน มีสมรรถนะ
which means they come with unique performance and
และความรู้สึกการขับขี่ที่แตกต่างกันเข้าใจครับหุยขออีกสักคันได้ไหม นะฮะ มีกาชาอะไรบ้างที่เราเปิดได้โอ้โห เฟอร์รารี่ สปอร์ต hypercar ของแท้ โอ้โห นะครับมี JDM ไหมครับวิ่งรถเต้าหู้ โอ้โหผมต้องคันนี้เท่านั้นว่ะ เฮ้ยไม่ว่ารถคันอื่นมันจะเท่ขนาดไหนนะครับ ผมต้อง Toyota AE86 โคตรเท่ ว้าวแต่ว่าไม่มีเงินเปิดนะครับเราไปเล่นก่อนนะครับมามี quest มีอะไรให้ทำเพื่อให้ได้เพชรมาเปิดรถนั่นเองนะครับ โอ้โหนี่ได้มา600เพชรนะ ไม่รู้ว่าเกมเปิดใหม่มีอะไรแจกหรือเปล่านะครับขอดูกันนะครับ เผื่อผมจะได้ไปเปิดลุ้นกาชารถ Toyota AE86 นะฮะนี่ไง40เพชรเอามาก่อนเลย นะครับ เปิดกล่องเปิดกล่อง โอ้อะไรรถล่ะครับ ว้าว นะฮะ อ่ะมีโหลด ทรัพยากรนะครับเพื่อรับเพชรเพิ่มเติม โอเค ก็น่าจะมีแจกประมาณนี้นะครับ นี่คือรถที่เรามี2คันนะครับ แล้วก็รถอื่นๆที่มีในเกมนี้ก็มากมายเลย นะครับรวมถึงแม็กลาเรนนะฮะแม็กลาเรนโอ้โห โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยว พอชนะครับจากัว โอ้รถมีเยอะครับรถมีเยอะ นะรถเยอะขนาดนี้ก็ต้องรีบซื้อนะครับ คนละอันนะฮะคนละรถอันนั้นโอเคถ้าเราทำ ภารกิจตามนี้ได้เราก็จะได้เพชรได้อะไรมานั่นเองนะครับเป็นเหมือน achievement นะ อ่าฮะอุ้ยมี980เพชรอ่ะเปิดได้ไหมอุ้ยเปิดได้เนี่ยผมมีกุญแจ เนี่ยใช้กุญแจเปิดนะครับ แน่นอนว่าเราจะเอาทูโร่อยู่แล้วนะ drop rate เท่าไหร่เนี่ยขอดูหน่อยว่ามันโอกาสได้อะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่มันดูยังไงวะเมื่อสุ่มได้รถตำนานมีอัตรา 25% ที่จะได้คันนี้นะครับ ส่วนอัตราที่ได้รถตำนานคือ 1.25% โอ้โห 1.25% นะครับ แล้วก็เราต้องไปลุ้นใน 1.25% นั้นอีก 25% ว่าจะได้เป็นทูโน่หรือเปล่าเราอาจจะได้เป็นคันอื่นก็ได้อะไรอย่างงี้นะครับ โอกาสรถแรกคือ 11% นะ 1% น่ะโอ้โห1ใน100อ่ะ ป่ะเราอาจจะดวงดีก็ได้ไง ไปก่อนเลย มันดูยังไงวะเฮ้ย มันเป็นแถบทองทองปะ มันดูยังไงวะโอ้โหม่วงอย่างนี้ก็หมดสิทธิ์แล้วดิ โอ้ วาโว วาโว V60 นี่ Ford Fiesta ST19 ว้าว Volkswagen นี่ Audi e-tron Honda Fit Volkswagen Passat Volkswagen Passat เอาซ้ำด้วย Volkswagen โอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ย คันนี้ม่วงแน่นอนครับถ้ามีเปิดตัวแบบนี้ Ford นะฮะ Ford Fiesta เหรอ Ford Focus RS18 นะครับ Mazda MX-5 อุ้ยคันนี้สวยอยู่เปิดประทุนนะคันนี้ เท่อยู่นะครับ โอ้ เจ๊งดิเปิดรอบแรกก็เจ๊งเลยดิเดี๋ยวเราไปเล่น แบบว่าตาม quest ก่อนนะเราจะได้เพชรมาเปิดได้อีกสักรอบอะไรอย่างงี้นะครับ โอเคมันมีโหมดแบบโหมดเนื้อเรื่องนะโหมด story นะครับมาดูมีโหมดอะไรบ้างนะครับมีอัลบั้มด้วยเหรอยังไม่ปลดล็อกนั่นเองนะครับอัลบั้มก็น่าจะเป็น แบบว่าโหมดถ่ายภาพที่เราแบบว่าเก็บไว้ดูได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมโรงเรียนแข่งรถนี่ก็น่าจะเป็นโหมดฝึกสอนนะครับแท็บเล็ตนี่คืออะไรครับอ๋อ เอาไว้ติดต่อแบบว่าโซเชียลนะครับ ระบบแบบว่าแชทนะ แล้วก็มีข่าวสารก็น่าจะเป็นอีเวนต์ต่างๆนะครับ ที่เราแบบจะร่วมเล่นได้นะครับ โอเค เราก็จะไปโหมด story ก่อนนะ เพื่อเราจะได้เพชรเนาะ ได้อะไรอย่างเงี้ยมาเปิดนะครับ เฮลี่โทรมา เอ้า เฮลี่โทรมานะครับ มีแบบนี้ด้วยเหรอ รับสายครับ
How's life in Pioneer Junior?
เป็นไงบ้าง
All's well.
ทุกอย่าง ราบรื่น
Oh, and Haley, am I still
นะฮะ ได้ 3 อันดับแรกก็สามารถรับใบอนุญาตทีม Extreme ได้นะครับ
Place in the top 3, you can get your hands on an Extreme Group license.
Novice Invitation?
โอเค เราต้องจบ top 3สินะ ไป วางสายนะครับ แข่งที่สนามชิคาโก ว้าว ถ้าเกิด แพ้มีผลอะไรตาม
No novice that I've backed has ever lost.
มา
And you're gunning for that Extreme Group license, right?
ต้องชนะถึงจะได้ใบอนุญาตนะครับ เพื่อใบอนุญาตทีม Extreme ลุยกัน เลย
I can't wait to see you out there.
นะครับ
In addition to the license, the so see.
เราดูผล งานอยู่นะแค่จบ top 3 โอเคครับ
Hello, viewers. We're in Chicago for this year's Joint Novice Invitational, where our
แค่ top 3 มันจะยากอะไร จบ1 ยังได้เลย มันจะไปยากอะไรวะ
drivers will really be put to the test.
นะครับ มีผู้บรรยายด้วย
One of the most iconic races. It runs right through the heart of Chicago.
นี่ไง
You can just feel the Windy City's pulse as drivers rev up their engines.
นี่ไงปาด ปาดหมด โอ้โห
That's right. As we can see, the managers from all three teams are keeping a close eye on the course today.
เกือบ ชนนะฮะ มันจะไปยากอะไร
Novices, opportunity waits for no one.
นี่เราขับรถเกาหลีเลยนะเว้ย
Leave no regrets in Chicago.
ชิว <laughs> เมื่อกี้ไม่ต้องดีก็ได้อะเมื่อกี้ มาเดมาเดโอ้เราดีฟแบบเราดีฟหนักเกินไปนะครับเมื่อกี้ ใช่ไหมเฮ้ยมันแซงว่ะ เชี่ย มาแซงมาแซง
How a driver handles turns represents how capable they are as a driver. Don't forget the out-in-out principle for cornering.
เอามันหักตัดหน้าอ๋อไม่มีมันมีระบบโกรธนะครับ มีระบบโกรธไม่ชนกันนะฮะ สวย ทำได้ดี โอ้มุมนี้ไม่ดีเลยมุมนี้ไม่ดี
A straightaway. Punch the throttle and let the engine roar.
มุมนี้ไม่ดีเลย นะครับ มันตามมาแน่ ไม่มีไนตัสเทอร์โบอะไรเลยเหรอ
I know you've got this.
โอ้โหมันง่ายนิดเดียวว่ะ นะฮะจบหนึ่งแบบชิวๆกันดิ
Impressive performance for an
รถเรามันช้า ฉันเก่งใช่ไหมล่ะ นี่
Don't get too full of yourself. You can find Haley to claim your
อย่า ยิง
Thanks, Coach.
<laughs> อย่ายิงทะนง อย่าหลงตัวเองนะฮะนี่ แค่ชมว่าเก่งหน่อยก็ไม่ได้นะครับเฮ้ย ได้รถใหม่ นะฮะนี่แค่เราเล่นไปเรื่อยๆเราก็สะสมรถ แค่เราเล่นไปเรื่อยๆเราก็จะได้รถใหม่นั่นเองนะครับอันนี้เป็น Aston Martin DB11 V2 ว้าว เฮ้ยคันนี้สวยนะ Aston Martin นะครับอย่าไปดูระบบแต่งรถเหมือนกันนะครับHigh Performance Luxury วิ Top Speed 322 นะครับแรงนะเนี่ย ว้าว อยู่ในโหมด Extreme นะครับ รถคันนี้
This Aston Martin DB11 from RM Auto Expo as your extreme car.
ได้รถมาตินมา DB11 นะครับ รถแข่ง ทีม Extreme
You're gonna love it. Now that we've got rides from all three groups, it's time to get into the ranked race.
เมื่อคุณ มี รถแข่งครบ 3 ประเภทก็สามารถลงแมต ช์จัดอันดับได้แล้ว
Let's head over to the ranked race.
แมตช์จัดอันดับครั้งแรก ไปเลยดิ รออะไรอ่ะ อันนี้ก็น่าจะสุ่มไปเจอผู้เล่นคนอื่นแล้วนะเนี่ย นะฮะ นี่ โอ้โหทำไมชุดเขาชุดนักแข่งมาเลยวะคนนั้น โคตรเท่ นี่คนนี้ตัวละครสวยนะครับสาวๆว้าว โอ้โห แล้วรถเราคันไหนเนี่ย อ๋อ แอตตันมาตินที่เราได้มาเมื่อกี้ไง มันเลือกให้เลยนะ นี่ แล้วเขาสวยกันทั้งนั้น ปามออกตัวได้ดีนะฮะ ไปแล้ว โอ้โห คันนี้แรงอยู่ คันนี้แรงอยู่ คันนี้แรงครับ คันนี้แรงอยู่
Perfect cornering.
โอ้โห เข้าโค้งแบบ
That's what first place looks like.
S อะโอ้โห สวยจัด อันนี้คือสวยจัด ดิฟได้สวย เอาสวยอยู่ สวยอยู่ ไม่แย่ โค้งนี้ สวยอยู่ สวยอยู่ เกือบชน พอได้
We have to keep our advantage.
พอได้อยู่ พอได้ โค้งใช้ได้ จังหวะนี้โค้งอย่างสวย ดิฟต่อเนื่อง แข่งกันรอบเดียวเองเหรอ โห จบอย่างไวอ่ะ กำลังมัน โอ้ มันไม่มีใครไหวกับเราเลยเนี่ย แรง S เลยเนี่ย เราขับเนี่ย โอ้โห เกินไปเปล่า เรียกว่านักแข่งพวงสวรรค์ เฮ้ย ไม่ใช่ พรสวรรค์นะครับ ดูดิ โอ้ เวลาแบบว่าจบหนึ่งนี่ก็จะมายืนเท่ๆข้างหน้าแบบนี้เลยนะครับ
Racing experience fast,
แมตช์จัด อันดับช่วยคุณ สั่งสมประสบการณ์
which is
That's it for this part. Play car and total rank points are as you reach higher tiers.
โอ้ เมื่อเราเลื่อนแรงเนี้ยก็ได้ เพชรได้อะไรแจกฟรีด้วยครับเนี่ย มากดรับได้นะครับ เฮ้ย โอ้โห รถแบบเบิ่มๆ นี่มีเสย
There you are.
ผม
Have you learned anything about modification before? Modification can improve your car's performance and help you learn more about it.
เชี่ยดูดิ โคตร เท่เลยอะ รถนี่มันเป็นอะไรที่เท่อยู่แล้วนะครับ
Follow me.
ตามมาเลยนะครับ พาไปไหนครับ ใจเย็นนะครับ กลางวันแสกๆ ทำอะไรไม่ดีนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นการแต่งรถนะครับ แล้วนี้ก็จะเป็นผมว่าปรับแต่งเครื่องยนต์นะครับ เรียกได้ว่าเราจะเอาพวก วัตถุดิบนะครับเขาเรียกว่าอะไรวะวัตถุดิบ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรว่าเป็นส่วน part นะครับต่างๆ เพื่อที่จะเอามาอัปเกรดให้รถเราแบบว่ามี เขาเรียกว่าสมรรถนภาพดีขึ้น นั่นเองนะครับเนี่ยเขาจะมีอัปเกรดเครื่องยนต์อัปเกรดยางนะฮะนี่อัปเกรดยาง อัปเกรดเครื่องภาคไฟฟ้าพวกอิเล็กทรอนิกส์นะฮะตัวถังนี่อัปเกรดได้หมดเลยนี่อัปเกรดยางนี่อีกรอบนะแต่เราพอแล้วนะครับเราเก็บไว้แต่งคันอื่น นะฮะ นี่ไงได้กล่อง พวก part มาอัปเกรดต่อนะครับ นี่ปลดล็อกระบบ รูปลักษณ์พรีเมียมนะครับก็คือการ
Hi, Haley. I was just thinking,
ตกแต่งภายนอก
how
นั่นเอง
Gotta be in something in you know what they say.
นะฮะ กดข้ามไปเลยนะครับนี่ปรับแต่งตัวถังใส่ ธงใส่ท่อแบบใหม่ นะฮะ โอเค นี่ไงระบบตกแต่งนะครับตอนนี้เรามีแต้ม อยู่ 20,000 นะโอเคเราเปลี่ยนสีนะครับนี่ไงโอ้ สีขาวดิดูด่าเลยแต่ขอดูสีดำนะผมว่าสีดำน่าจะเท่นะครับมีบ้างมีปะ มีดำแบบดำอะ ดำเงาหรือดำด้านอะรู้จักเปล่า
ดำด้านหรือดำเงา
ดำด้าน
รอแป๊บ
อุ้ยสีมันมีหลายเฉดให้เลือกมากเลยนะครับ โอ้ถ้าใครแบบชอบแต่งรถนี่คือระบบแต่งมันเอาเรื่องเหมือนกันนะ โอ้อันนี้สวยมากเลย นะครับเป็นม่วงๆนะฮะเนี่ยพวกเนี้ยมันหรูหรา หรูหรามาเห่าเนี่ยเอาสีนี้แล้วกันนะสีแบบว่าสีเกรย์เนี่ยสีแบบเทาๆนะฮะอันนี้ล้อยางนะครับ เปลี่ยนล้อแม็ก เปลี่ยนล้อแบบเท่ๆมาเลยแล้วกันนะงั้นเอาอันนี้แล้วกันดูเข้ากับรถสุดละนะครับ ซื้อ มาดูแบบใส่พวกสปอยเลอร์อะไรอย่างนี้ได้หรือเปล่านะครับโอ้ ยังไม่มีครับสปอยเลอร์ ยังใส่ไม่ได้นะครับเหมือนมันยังไม่มีอะไรสำหรับคันนี้น่ะสีเขียวไปดิสีเขียวเด่นๆน่ะเฮ้ยมันเท่ ซื้อเลยนะครับซื้อสีโห เท่เกินมันน่าจะปรับได้เยอะนะแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีเยอะนะครับมันเกมมันเพิ่งเปิดนั่นแหละนะของตกแต่งรถนี่ไงไฟใต้ท้องรถนะครับไฟใต้ท้องรถปรับได้เปลี่ยนสีได้นะครับ โอ้โห ไงเห็นปะ เลือกสีเห็นปะ เฮ้ย แต่มันใช้เพชรนะเนี้ย ผมยังไม่มีเพชรนะครับตกแต่งหลังคายังไม่มีนะครับแก้มยางนะฮะ ปรับแก้มยางได้อันนี้ซื้อได้อันนี้ซื้อได้นอกนั้นก็ยังไม่มีอะไรนะสำหรับคันนี้นะฮะแต่คันอื่นน่าจะมีเยอะนะ ผมว่า แฟชั่นนี่ไงโอ้โห มีแฟชั่น ของตัวละครเรานะครับโอ้โห แฟชั่นตัวละครหญิงนี่โคตรสวยนะครับรู้งี้กูเล่นตัวละครหญิงดีกว่า โอ้โหแฟชั่นตัวละครหญิงแม่งโคตรสวยเลยนะครับแล้วเปลี่ยนเพศอย่างนั้นไหมครับ ดูดิ เฮ้ย มีตรงมีเต้นนะฮะอันนี้คือแบบ K-pop Idol เลยเนี่ย มันโคตรจะ K-pop เลยนะโคตรจะเกาหลีเลยนะ ดูตัวละครชายนะครับ โอ้โหชุดอะไรของมึงเนี่ย เนี่ยชุดผู้หญิงนี่แม่งก็สวยนะครับของผู้ชายอะไรก็ไม่รู้นะครับ ดูดิ โอ้โหแฟชั่นผู้หญิงนี่คือ ชุดคุณหนูหิมะขาวนะฮะ คุณหนูหิขาวซากุระฮาราจูกุนี่ดูชื่อชุด ดูชื่อซะก่อนโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Racing Master นะก็เป็นเกมแข่งรถที่ภาพสวยแล้วก็เล่นได้ทั้งบน PC แล้วก็ในมือถือนะครับเรียกได้ว่า ถ้าแบบออกไปข้างนอกก็เล่นในมือถือได้อะไรเงี้ยถ้าอยู่บ้านก็เล่นแบบบน PC นะครับหน้าจอใหญ่ๆสวยๆนะครับตัวเกมใช้ Unreal Engine นะก็ทำออกมาไอ้พวกแสงเงาเนี่ยทำมาได้ค่อนข้างดีเลยนะเนี่ยอย่างที่เราเห็นเลยนะครับก็แน่นอนว่า ถ้าเป็นเกมแข่งรถเนี่ยมันก็จะมีไอ้พวกเรื่องแสงเงาเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับอย่างตัวรถที่มีการสะท้อนแสงอะไรต่างๆนะสีรถอะไรเงี้ยถ้ามันแสงเงาทำออกมาได้ดีมันก็จะทำให้ตัวเกมเนี่ยดูดีอย่างมากนะครับเนี่ยมันเห็นรายละเอียด texture ที่แบบ ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะในส่วนของโมเดลรถนั่นเองนะครับแล้วก็ได้ลิขสิทธิ์ แบรนด์รถดังๆหลายแบรนด์เลยนะครับมีทั้งแบบ JDM แล้วก็พวกซูเปอร์คาร์เลยนั่นเองนะครับถ้าใครสนใจก็ ลองไปโหลดมาเล่นกันได้นะตอนนี้ Racing Master ก็เปิดให้บริการแล้วนะทั้งใน PC แล้วก็ในมือถือAndroid หรือว่า iOS นะครับก็มีให้โหลดให้เล่นทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันนะครับสวัสดีครับผม